สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับรายการยายแดง เจ๊แดงอยากดังอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มื้อนี้ยายแดงสิมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องการที่บุคคลทั่วไปเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับเจ๊แดงเองเนาะค่ะเนาะ สำหรับเกิดขึ้นจั่งใดว่าติพี่น้อง เกิดขึ้นก็แบบว่ายายแดงก็พบพ้อมาคนที่หลากหลายเนาะค่ะเนาะ หลากหลายแต่ละบุคคลนิสัยบ่คือกัน ใจคอบ่คือกันจั่งซี้นะพี่น้อง เอายกตัวอย่างคือจั่งเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง เอาเข้าเนื้อเลยเนาะ ยายแดงเป็นแม่ค้าเนาะค่ะเนาะ คือจั่งเฮาสั่งของไปกับลูกค้า เฮาสิเอามาขาย หรือว่าเฮาสิเอามากินจั่งซี้ หรือว่าทั่วไปกินนำขายนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลากหลายคน หลากหลายแม่ค้าเนาะ หลากหลายสินค้าที่เฮานำเข้ามาใช้ มากิน มาจ่ายจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ว่าเป็นคอลลาเจน บ่ว่าครีมเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าเป็นเสื้อผ้า บ่ว่าของจิปาถะใช้สอยเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงอยากมาเตือนทุกคนว่า สำหรับที่แม่ค้าดีก็มี แม่ค้าบ่ดีก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าจั่งเจ๊แดงนี่ สดๆ ร้อนๆ เนาะค่ะเนาะ เรื่องก็ผ่านมาบ่นาน คือเฮาไปซื้อของสั่งของลูกค้า ทุกครั้งก็ขอความกรุณาแม่ค้าแม่ขายทั้งหลาย อย่าคิดว่าเจ๊แดงเป็นคนโง่ อย่าสิคิดว่าเจ๊แดงบ่ฮู้หยังเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเจ๊แดงเป็นคนที่รอบคอบที่สุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยังว่าติ สมัยก่อนน่ะ เจ๊แดงเป็นแม่ค้าแม่ขาย ปล่อยเงินดอก ปล่อยเงินกู้จั่งซี้เนาะ โดนคนมาโกงมาร้อยแปดพันเก้ามาหลายจั่งซี้นะค่ะเนาะ แต่ว่าอดีตก็คืออดีต ผ่านมันไปเนาะค่ะเนาะ จนยายแดงกลับมาเป็นแม่ค้าอีกเทื่อหนึ่ง ว่าอย่างง่ายๆ เนาะ ส่งของ ซื้อของ จ่ายของเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยกลายเกิดเป็นแบบว่า เฮามาพ้อคนบ่ดี เฮาก็เลยกลายเป็นว่า ค้าขายกันมาก็หลายเทื่อแล้วเด้พี่น้อง สมมุติว่าเขาลงสินค้าขายปุ๊บเนาะ ถ้าเจ๊แดงสิไปเอาสินค้าตัวนั้นมาขาย หรือว่าสิเอามาใช้ เจ๊แดงสิเป็นคนถ่ายรูปแล้วก็ก๊อปปี้มา แล้วก็สิส่งไปให้ลูกค้าว่า เอาตัวนี้ เอาสินค้าตัวนี้ ถึงสิเป็นราคาโปรโมท หรือสิเป็นราคาลด หรือว่าสิเป็นอิหยังก็ตามเนาะค่ะเนาะ บ่รอดพ้นสายตาเจ๊แดงไปได้ เพราะฉะนั้นขอร้องว่าอย่าสะไปทำกับคนอื่น หรือว่ากับลูกค้าต่อๆ ไป เพราะว่าคุณสิหากินบ่ขึ้น คุณสิเสียลูกค้าที่ดีไป คุณสิเสียที่ เว้าง่ายๆ จั่งเจ๊แดงนี่ 100% เลยพี่น้อง บ่ต้องว่าเหลือ 99 ดอก การที่สั่งของคน การที่ซื้อของคน การที่ทำธุรกิจร่วมกับคนนี่ เจ๊แดงเฮ็ดทุกอย่างที่มีหลักฐานเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีลวดมีลาย ทุกคนมีเล่ห์เหลี่ยมหมดทุกคน แต่ว่าคุณสิเอามาใช้กับไผ หรือว่าคุณสิเอาไปใช้ในกรณีแบบใดให้เกิดประโยชน์บ่ ให้เสียประโยชน์บ่ ผู้ใดได้ลูกค้าจั่งเจ๊แดงนี่ บอกไว้เลย จงภูมิใจเถอะ บ่มีการว่าตุกติก บ่มีการว่าคุณสิเสียเปรียบ มีแต่ฉันน่ะเสียเปรียบเล็กเสียเปรียบน้อย แต่ฉันบ่คิดเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่คุณลงโฆษณาสินค้าตัวใดน่ะ ก่อนที่ฉันสิสั่งของไปน่ะ ฉันสิก๊อปปี้นะ จำไว้เด้อ เพราะฉะนั้นอย่ามาลวดลายกับฉันนะ ฉันสิบอกให้นะ สิ่งที่ฉันไม่พูด สิ่งที่ฉันไม่ว่าคุณ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เห็น อย่ามาใส่ลวดลายกับฉัน อย่ามามีคมกับฉัน เพราะว่าอย่ามาวัดรอยตีนฉัน จั่งพวกเธอนั่นยังบ่ได้เคิ่งรอยตีนฉันนะ ฉันสิบอกให้นะ จะพูดหรือไม่พูด จะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ฉันน่ะล้างมือในอ่างทองคำมาโดนแล้วนะ ฉันสิบอกให้ เธอยังไม่รู้จักประวัติฉัน การที่ฉันค้าขาย การที่ฉันคบคน การที่ฉันเรียนรู้คนนะ ฉันถือว่าเงินหลักพันหลักหมื่นเนี่ย ฉันถือว่าที่มามีเล่ห์เหลี่ยมกับฉันเนี่ย ฉันถือว่าชิวๆ เพราะหยังว่าติ ฉันน่ะมีอยู่มีกิน แล้วก็เอาตัวรอด ครอบครัวค้ำคูณอยู่ดีมีสุขแล้ว ฉันบ่เบียดเบียนคน ฉันบ่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ เพราะฉะนั้นเงินพันเงินหมื่นสำหรับเนี่ยมันชิวๆ สำหรับฉันนะ ถ้าบ้านใดได้ลูกค้าจั่งฉันน่ะ ถือว่าบุญแล้ว ฉันจะบอกให้นะ ถ้าผู้ใดได้ลูกค้าแบบฉันน่ะ คุณน่ะ สวรรค์บนดินละ ฉันบ่เคยตุกติก แล้วก็บ่เคยว่าสิมาเสียเปรียบ ฉันเต็มร้อยกับทุกคนนะคะ บ่ว่าสิเป็นตัวแทนขายของอันใด หรือว่าบ่เป็นว่าสิสินค้านำเข้าอันใด ทำไมฉันต้องเจอแต่คนที่ประเภทแบบว่า เอาเปรียบ ฉันก็บ่เข้าใจคือกัน อย่าคิดนะ ฉันน่ะไม่ใช่คนโง่นะ ฉันจะบอกให้นะ แต่ฉันไม่พูด ฉันถือว่า ฉันสมเพชเวทนาพวกคุณ พวกคุณสร้างโตร่ำรวย พวกคุณสร้างโตโฟเฟสทุกอย่าง แต่ไม่มีการซื่อสัตย์ในการอาชีพที่คุณค้าขาย คุณก็อยู่บ่ได้ดอก อย่าลืมนะว่า คนเฮาถ้ามีบุญหลายนานตาย ถ้ามีบุญหลายบ่เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้ามีบุญหลายก็บ่ตกทุกข์ได้ยากนะ ฉันสิบอกให้นะ ยกตัวอย่าง ฉันเอาฉันเป็นหลัก 50 กว่านี่ ฉันบ่เคยเจ็บไข้ได้ป่วย สิเป็นสิตาย บ่เคยมีเรื่องเดือดร้อนอกร้อนใจอิหยัง เพราะฉันสร้างแต่ความดี ฉันบ่เคยไปเบียดเบียนคน แล้วก็คนอื่นอย่ามาเบียดเบียนฉัน แล้วก็อย่ามาใส่ลวดลายกับฉัน อย่ามาใส่คม ไอ้คม มาอิหยังอะ เอิ้นว่ามาลูบคมฉัน ฉันสิบอกให้ เธอนั่นหัวก็เกิด หัวก็สิมาค้าขาย อย่าวัดรอยตีนฉัน ยังบ่ได้เคิ่งฉันดอก ฉันสิบอกให้ เพราะฉะนั้น อย่าสะไปเฮ็ดแบบนี้กับลูกค้าคนอื่น ถ้าสิ่งที่ฉันทักท้วงไปหลังบ้านน่ะ คือความเป็นจริงแล้ว ฉันสิหลังบ้านไปหาแต่ละอย่าง แต่ละกรณี แต่ละเรื่องนี่ ฉันคิดแล้วคิดอีก ฉันเบิ่งแล้วเบิ่งอีก ก๊อปปี้แล้วก๊อปปี้อีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีก ตรวจแล้วตรวจอีก ฉันจั่งค่อยเอ่ยขึ้นกับบุคคลคนนั้นนะ ฉันสิบอกให้ มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่ว่าเงินบาท 2 บาท เงิน 100 200 นะ ฉันออเดอร์ของแต่ละเที่ยวนะพี่น้องเป็นหมื่นๆ แต่ถ้ามาโดนได้ เฮาได้ของบ่ตรงจุดเป้าหมาย เฮาสั่งอย่างหนึ่งไปได้อย่างหนึ่งมา เอาแบบอื่นมาโชว์เฮานี่ ฉันไม่ใช่คนโง่นะ ที่จะบ่รู้ว่าอันใดเอามา ไอ้ก๊อปปี้ตัดแต่งมาโชว์ฉัน ฉันไม่ใช่คนโง่ ก่อนฉันจะสั่งของไปน่ะ ฉันถ่ายรูปไว้หมดว่าฉันสั่งตัวนี้ไป ส่งตัวอย่างตัวนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นอย่าลวดลายกับฉัน พวกเธอน่ะหัวก็เกิด พวกอยู่ในวงการเนี่ย ฉันเดินมาก่อนพวกเธอ จนฉันเมื่อยฉันล้า ฉันเจอคนมาร้อยแปดพันเก้า ฉันเจอคนมาเป็นร้อยๆ เป็นล้านๆ คนหมื่นคน ฉันสิบอกให้นะ อย่าไปคิดที่ว่าสิ่งที่ฉันอ่อนน้อมต่อทุกคนน่ะ ไม่รู้อะไร ทำอะไรไม่เป็น อย่าไปคิด ถ้าทำอะไรบ่เป็น ถ้าบ่เก่ง หรือว่าถ้าไม่รู้น่ะ ฉันไม่อยู่มาตรงจุดนี้หรอก ฉันจะบอกให้เด้อ ฉันสิฝากไว้นะ กับคนที่ค้าขายกับฉัน อย่าลวดลาย ให้ใส่ลวดลายถืกเป็นบางคนนะ ฉันสิบอกให้ อย่ามาเล่ห์เหลี่ยมกับฉันนะ ฉันพูดฉันจะมีหลักฐาน ฉันทำอะไรฉันจะมีหลักฐานให้หมด ฉันไม่ได้พูดปากเปล่า ฉันว่าให้คนฉันต้องมีหลักฐาน ฉันไม่ว่าโดยปากเปล่า ฉันจะไม่ตำหนิคนโดยปากเปล่านะ บ้านไหนถ้าได้ลูกค้าจั่งฉันนี่ เธอจงภูมิใจโลด ฉันบ่เคยคิดเล็กคิดน้อย ขนาดเงินเล็กๆน้อยๆนี่ ฉันโอนฟาดให้ไปเลย เล็กๆน้อยๆ ฉันไม่ถือซ้ำ ฉันเอาใจแลกใจนะ แล้วก็สั่งของจั่งหนึ่งได้จั่งหนึ่ง สั่งไปอีกราคาหนึ่งได้อีกราคาหนึ่งน่ะ ถ้าทักท้วงติงไปแล้วก็ อันนู่นนี่นั่น ฉันบ่อยากบรรยาย อันนี้ถ้าไปสะกิดใจใคร ถ้าไปโดนใจใคร คุณอย่าโกรธ คุณอย่าไปคิดแค้น คุณอย่าต่อปากต่อคำนะ ถ้าฉันเอาหลักฐานออกมางัดมาแล้วมันจะอายกันนะ เพราะฉะนั้นฉันแค่ออกมาเตือนว่า อย่ามาลวดลายกับฉัน อย่ามาลูบคลำฉัน ในวงการนี้น่ะ ฉันทำก่อนพวกคุณมา ไม่ใช่ว่าฉันจะเพิ่งทำ อยู่ในวงการพวกนี้ฉันอยู่มาเป็น 30 กว่าปีแล้ว ที่ฉันอยู่ในวงการนี้มาน่ะ ฉันสิบอกให้ ฉันเริ่มทำตั้งแต่ฉันอายุ 20 ตอนนี้จนฉัน 50 กว่าแล้ว อยู่ในวงการเนี่ย เพราะฉะนั้นใครมาแบบไหนฉันรู้หมด ใครยังไม่ได้พูดแค่อ้าปากฉันก็รู้หมดแล้ว ฉันจะบอกให้นะ เพราะฉะนั้นอย่ามาลวดลายกับฉันนะ ฉันจะบอกให้ อย่ามาลูบคลำฉัน สั่งของไปให้ได้ตามของ อย่าจะเอาของอย่างอื่นมาส่งมาให้ฉัน มันข้ามน้ำข้ามทะเลมา มันบ่แม่นว่าเฮียนใกล้กันข้ามเฮียนใกล้กัน มันไม่ใช่ ของมันสิมาเปลี่ยนกันได้ง่ายๆ ของมันสิมากลับลำกันได้ง่ายๆ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นบ้านไหนได้ลูกค้าอย่างฉันน่ะเก็บไว้ดีๆ ถ้าฉันบ่ประสานต่อนั่นคือมีที่สะดุดและฉันไม่เอาต่อ แค่นั้น โอเคนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เตือนไว้สำหรับคนที่สิค้าขาย ขอให้ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่เจ้าของ ต่อผู้บริโภคเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีจรรยาบรรณในการค้าขายเนาะค่ะเนาะ อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค อย่าเอาเปรียบลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีหลักฐานเจ๊แดงจะไม่พูด นี่คือออกมาเตือนนะคะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิออกมาเว้าใหม่ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า ฟังต่อได้เด้อ สิมีมาเรื่อยๆดอก